สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้ก็มีข่าวสารงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับผม อยู่บ้านแหนะครับผมตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมขบวนแห่ฟ้อนรำสวยงามนะครับผม วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมการจุดบั้งไฟขึ้นสูงนะครับผม แล้วก็ตุลาการโดยทีมงานโปยกายลอยฟ้านะครับโปยกายลอยฟ้านะครับ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม อยู่บ้านแหตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลุงหลอดก็บ่เคยไปครับ หากผู้ใดไปหรือมีคลิปสวยๆงามๆก็ส่งมาให้ลุงหลอดเบิ่งแหน่เด้อครับ <laughs> แล้วก็ถ้ามีโอกาสลุงหลอดก็สิได้ไปเบิ่งอยู่นะครับ ทีมงานตุลาการโดยโป้ยไก่ลอยฟ้านะครับผม แล้วก็บ่แน่ใจว่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อยู่แถวยโสก็น่าสิเบิดไปแล้วครับบ่แน่อาจสิเจอลุงหลอดก็ได้ครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ลุงหลอดหาข้อมูลมาลงให้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ